โอ้หมวกหนึ่งเพียบเลย
เฮ้ยชอบหมวกสองเก็บ นี่นี่ทำให้เขาติดบั๊กแล้วเราก็ดอยของมาให้หมด กระโดดหนีความผิด เป็นไรพี่ เหมือนโกรธอะไรสักอย่าง
มึงไม่รู้ตัวใช่ไหม
เออพี่ได้อะไรไปกับเอาซ้ำ
อ่าได้ละวิกเตอร์
ได้อะไรในโชว์นี้
วิโช
เธออะไรปะ
กระเป๋าไม่ว่าง
แลกกับ เอ็ม โฟร์ มา
สะพายไม่ได้
แลกกับ เอ็ม โฟร์
ไม่แลก ไม่แลกแล้ว
ทำไมได้อะไรแล้วไม่แลก ไม่
เอาจานบินจาก เอส เค เอส
ไม่เอาเองก็ได้ ต้องทอไปต้องอยู่ไหนอะ
นั่นแหละอยู่กลางถนนนั่นแหละ
อ๋อ เฮ้ยวงข้ามน้ำไปฝั่งโน้นเยอะ เฮ้ย อ้าววงต้องข้ามน้ำ โอเคได้จัดให้ ถอยหลังยาวๆแล้วจ้ะทีนี้ ไปด้วยกันป่ะพี่เชา
ไม่ล่ะ หืม
วงต้องข้ามน้ำ
ใครยิงเอ่ย
เวนฟื้ นี่เรียบร้อย พระเจ้ายินดีต้อนรับ นี่อ้างชื่อพระเจ้าด้วย
น่าจะบอท
บอท
โอ้ โอ้ย เวน
โอ้โอ้โอ้
กำลังเพลิดเพลินกับศพไอ้บ้านี้เลย รีบบังอาจมาก
ปืนอะไรวะ เอ็ม เค สิบสอง แน่เลยเสียงแน่นแน่น
ใครอะมันหรือผม
มีคูณหกนะ
มันมัน
เอาคุณโอก
เก็บไว้ให้
มาแล้วไม่ต้องเก็บหรอกทิ้งไปเลย
ยิงล่อให้ละเดี๋ยวมันก็มา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวออกขวานะออกขวานะ
เห็นแล้วเห็นแล้วขวาเห็นแล้วเห็นแล้วขวา
เห็นยังที่บ้านที่บ้าน
สองแปดห้า หลังหิน มาแล้วหลังหินเดี๋ยว สามสามศูนย์
ระเบิด
<laughs> ตาย
หลังหิน
ดาว
อยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง
ตายแล้วมึงอ่ะจามอ่ะตัวมันอยู่ไหน
อ่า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  เห็นละ
อยู่ไหน
อื้อหือสัตว์ อัดมัน
อยู่ไหน
อัดมัน
รู้อยู่หน้าผมนะอยู่ตรงไหน
หิน
มาร์ค
เอ่อหินหินหิน
ดึงเซ่
หิน mark ไม่ได้
ก้อนนี้เหรอ
ดาว mark ไม่ได้
ก้อนนี้เหรอ
นั่นน่ะนั่นน่ะวิ่งวิ่งออกขวาวิ่งออกขวาไปที่ต้นไม้ โอ้โหโอ้โห
มามึงจะดิ้นกับกูเหรอมาดิมาดิ มึงมา เอาฝูงหาระเบิดซาตานไป
ไม่ต้องมาช่วย
เฮ้ยเฮ้ยกระโดดหลบกระโดดหลบนี่ก็มึงเป็นคนเป็นติดเหรอ เข้าบ้านไปเข้าบ้าน
เรียบร้อย
พี่เช่าโดนอะไรวะ
ไปฮะ มันวง
เบอร์สองชาร์จ
ระวัง เรียบร้อยเบอร์สองเจ็บว่ะ
สี่ สี่
เบอร์สองลัดช็อตว่ะพี่เช่าโดนวง